สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลอนเที่ยวตะลอนกิน วันนี้จะพาไปตะลอนเที่ยวจังหวัดสกลนคร จะพาไปไหว้ พระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองสกลนคร เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสกลนคร แต่ก่อนรับชมกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย พระธาตุเชิงชุมตั้งอยู่ในตัวเมืองสกลนคร
ได้มาทำบุญทำกุศล
ตามพงศาวดารลาว
ครั้งนี้
ชาวเมืองกรุงศรี
3 เดือนก็ขอให้พวกท่านนั้น
สัตนา คณะทูตล้านช้าง
จงได้กลายเป็นเศรษฐี
เรียกพระธาตุเชิงชุมว่าพระธาตุหนองหาน
สามี เป็นเจ้าของร้านทองนอนหลับ
เพราะองค์พระธาตุสร้างหันหน้าไปทางหนองหาน เพราะองค์พระธาตุเป็นปูนียสถานคู่บ้านคู่เมืองสกลนคร มีฐานก่ออิฐถือปูนสี่เหลี่ยม สูง 24 เมตร ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยมไม่มีลวดลาย ยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเป็นทองคำบริสุทธิ์หนัก 247 บาท
คนเดียวเพราะฉะนั้นการที่
องค์พระธาตุสร้างครอบพระพุทธบาท
เราได้มาใน
ของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์
การบุญการกุศลมาในการบุญการทำกันแล้วเราก็
ได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาดม
ควรจะได้สละทรัพย์สละไว้บ้างนะครับจะได้
พระกัสสปะ และ พระโคดม หรือ พระศรีอริยเมตไตร มีวิหารใกล้พระธาตุเชิงชุม เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน ประดิษฐานอยู่บนกุฏชี สูง 1.35 เมตร หน้าตักกว้าง 2 เมตร เป็นที่เคารพนับถือและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนคร ทุกวันพระในเวลาค่ำจะมีประชาชนไปกราบไหว้และรำถวายรอบวิหาร ซึ่งจะเริ่มรำถวายกันตั้งแต่เที่ยงหรือบ่ายผมก็ไม่แน่ใจ จะมีหลายหมู่บ้านหลายอำเภอ มาผลัดเปลี่ยนกันรำตลอดเวลา จนบางครั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งยังมีรำกันอยู่เลยครับ เพราะผมเคยมาไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นไม่ได้เอาวิดีโอมาถ่าย เลยแค่มาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมจะพามาด้านหลังของพระองค์แสนกัน รู้สึกว่ามีสิ่งที่น่าสนใจ ครับสุภาพสตรีห้ามเข้า งั้นผมขอพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ครับมีลูกกรงเหล็กกั้นไว้ ที่เห็นนั่นคือ ก้อนข้าวใหญ่ ก้อนข้าวใหญ่หรือข้าวก้นบาทพระพุทธเจ้า คือ เมื่อสมัยพระโคดมพุทธเจ้ามาประทับอยู่ที่วัดเชตวัน และมีพระอานนท์เป็นผู้ติดตาม เพื่อมาโปรดสัตว์บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง และเช้าวันหนึ่งท่านมายังหนองหานเพื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านครั้งนี้ ได้ทราบถึงพญาสุวรรณกังคารผู้เป็นเจ้าเมือง จึงออกมาอาราธนาใส่บาตรด้วยเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วทรงมีเทศนาเมื่อเทศนาเสร็จ ก็ล้วงบาตรนำข้าวที่เหลือเท่าปลายก้อยมาปั้น มอบให้เจ้าเมืองเป็นที่ระลึกจากนั้นจึงมาภูน้ำลอดเชิงชุมต่อ ครับนี่บรรยากาศภูน้ำลอดเชิงชุมณปัจจุบัน และพญาสุวรรณกังคารบังเกิดความศรัทธาจึงคิดจะตัดเศียรตนบูชาลอยพระพุทธบาทที่แท่นศิลาแต่พระเทวีห้ามไว้พระองค์และชาวบ้านจึงรวมตัวกันสร้างอูบบุกหินครอบรอบพระพุทธบาทและนำปั้นข้าวนี้มาประดิษฐานไว้ภายใน ให้เป็นที่สักการะสืบมาครับเดี๋ยวจะพาไปดูภูน้ำลอดเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำที่มีมาพร้อมพระองค์ธาตุเชิงชุมมีน้ำผุดขึ้นมาเองมีลำน้ำใต้ดินไหลมาจากเทือกเขาภูพาน ผ่านใจกลางเมืองสกลนครแล้วมาผุดขึ้นที่วัดนี้เรียกกันว่าภูน้ำสอด หรือภูน้ำรอด แล้วไหลผ่านไปที่สระพังทอง ในสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์ที่อยู่ติดกับวัดใกล้บึงหนองหานครับนี่เป็นประวัติโดยสังเขป
เป็นคาถาที่ให้ปรากฏผ่าขึ้น
ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมพระอุโบสถด้านใน
ให้ได้ประกาศทวยเทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ก็เชิญกันได้เลย
เชิญตามเข้ามาเลยครับ และวันนี้หากผมมีการนำเสนอที่บิดเบือนหรือผิดพลาด และมีบางคนอาจจะไม่พอใจผมจึงขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้คิดลบหลู่แต่อย่างใด แต่อยากจะเผยแผ่และชวนเพื่อนๆเข้ามาสักการะ และถ่ายรูปเช็คอินพระธาตุเชิงชุมแห่งสกลนคร ครับสุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชมข้อเสนอแนะและอยากสอบถามก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ